คำทำนายดวงชะตาวันที่ 30 กันยายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร วันนี้คือวันของท่านอย่างแท้จริง เพราะดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านได้โคจรมาเป็นเจ้าเรือนประจำวัน พลังงานแห่งความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น และความกระตือรือร้นในตัวท่าน จะถูกกระตุ้นให้เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ท่านจะรู้สึกมีพลัง มีไฟในการทำงาน และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกอุปสรรค นี่คือวันที่ท่านสามารถผลักดันโครงการที่ค้างค้างให้ก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม ดาบย่อมมีสองคม พลังงานที่มากล้นนี้ หากขาดการควบคุม ก็อาจแปรเปลี่ยนเป็นความหุนหันพลันแล่น ความก้าวร้าว และการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้โดยง่าย ยิ่งเมื่อประกอบกับพลังของวันพระที่เรียกร้องความสงบและการให้อภัย สถานการณ์จึงเปรียบเสมือนม้าพยศที่ต้องมีสติเป็นบังเหียนคอยควบคุมอย่างใกล้ชิด ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท่านในวันนี้คือ การเรียนรู้ที่จะใช้พลังอย่างมีปัญญา การนำความกล้าหาญไปใช้ในทางที่สร้างสรรค์และเกื้อกูล จะทำให้วันนี้กลายเป็นวันที่ท่านประสบความสำเร็จอย่างงดงาม การงาน ในด้านการงาน วันนี้เป็นวันที่ท่านจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ท่านจะมีความคิดที่เฉียบแหลม สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างเด็ดขาด และมีความกล้าที่จะนำเสนอโครงการใหม่ๆ หรือรับผิดชอบงานที่มีความท้าทายสูง พลังงานในตัวท่านจะส่งผลให้เพื่อนร่วมงานและผู้ใต้บังคับบัญชา เกิดความเชื่อมั่นและพร้อมที่จะให้ความร่วมมือ อย่างไรก็ตาม ข้อควรระวังอย่างยิ่งคือคำพูดและท่าทีของท่าน พลังที่มากล้นนี้อาจทำให้คำพูดของท่านมีความคมและตรงจนเกินไป ซึ่งอาจสร้างความไม่พอใจหรือความขัดแย้งกับผู้อื่นโดยไม่ตั้งใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้บังคับบัญชา ควรใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาจะปลอดภัยกว่า จงจำไว้ว่า เป้าหมายคือความสำเร็จของงาน ไม่ใช่การเอาชนะคัดค้านผู้อื่น การใช้พลังของท่านเพื่อปกป้องทีม หรือผลักดันให้งานส่วนรวมสำเร็จลุล่วง จะสร้างบารมีให้ท่านได้อย่างมหาศาล การเงิน พลังของดาวอังคารจะกระตุ้นให้ท่านมีความกล้าได้กล้าเสียในเรื่องการเงินเป็นพิเศษ ท่านอาจรู้สึกอยากลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง หรือตัดสินใจซื้อของชิ้นใหญ่ด้วยความรวดเร็ว ขอให้ท่านหยุดและไตร่ตรองให้รอบคอบเสียก่อน วันนี้ไม่ใช่จังหวะที่ดีสำหรับการเสี่ยงโชค หรือการลงทุนที่ต้องอาศัยการตัดสินใจแบบฉับพลัน มีโอกาสที่จะเกิดการสูญเสียมากกว่าได้รับผลตอบแทน ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินกับเรื่องที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขัน หรือการเอาชนะผู้อื่น เช่น การซื้ออุปกรณ์กีฬาหรือยานพาหนะที่มีราคาแพงเกินความจำเป็น ในทางที่ดี พลังงานในวันนี้เหมาะสำหรับการเร่งรัดติดตามหนี้สินที่ผู้อื่นค้างชำระ หรือการเจรจาต่อรองเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ที่ท่านควรจะได้รับ การใช้ความกล้าในการทวงถามสิทธิ์ของตนเองอย่างสุภาพจะประสบผลสำเร็จ ความรักสำหรับคนโสด ท่านจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจเป็นพิเศษในวันนี้ ความมั่นใจและพลังงานที่เปี่ยมล้น จะทำให้ท่านเป็นที่สนใจของคนรอบข้าง ท่านมีโอกาสได้พบเจอคนที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับท่าน คือมีความเป็นนักสู้และมีความมุ่งมั่นในชีวิต ซึ่งอาจพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากไฟที่โชติช่วง อาจมอดดับลงอย่างรวดเร็วได้เช่นกัน หากขาดความเข้าใจซึ่งกันและกัน ขอให้ท่านค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกัน อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ สำหรับคนมีคู่ พลังงานที่พลุ่งพล่านในตัวท่าน อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ได้ทั้งในทางดีและในทางร้าย ในทางดี ท่านอาจเป็นฝ่ายริเริ่มสร้างสรรค์กิจกรรมที่น่าตื่นเต้น เพื่อเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ แต่ในทางร้าย อารมณ์ที่ร้อนแรงอาจทำให้ท่านเป็นคนขี้หงุดหงิด เอาแต่ใจ และพร้อมที่จะมีปากเสียงกับคนรักได้ทุกเมื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคนรักของท่านไม่สามารถทำอะไรได้รวดเร็วทันใจท่าน ขอให้ท่านระลึกไว้เสมอว่า วันนี้เป็นวันพระ การให้อภัยและการใช้ความเมตตาต่อคนรัก คือสิ่งที่ดีที่สุด ลองเปลี่ยนพลังงานที่อยากจะเอาชนะ ไปเป็นการปกป้องและดูแลคนรักของท่านแทน สุขภาพ สุขภาพของชาววันอังคารในวันนี้ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความร้อน และอุบัติเหตุเป็นพิเศษ ท่านมีความเสี่ยงที่จะเกิดอาการร้อนใน มีไข้ หรือการอักเสบต่างๆ ในร่างกาย ควรหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดและของทอดของมัน ซึ่งจะยิ่งเพิ่มความร้อนในร่างกาย นอกจากนี้ พลังงานที่ล้นเหลืออาจทำให้ท่านทำอะไรด้วยความรีบร้อนและประมาท ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุจากของมีคม ไฟ หรือการขับขี่ยานพาหนะ ควรระมัดระวังอาการปวดกล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นอักเสบ จากการใช้งานร่างกายอย่างหักโหม การออกกำลังกายเพื่อระบายพลังงานเป็นสิ่งที่ดี แต่ควรเลือกประเภทที่ไม่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ เช่นการวิ่งจ็อกกิ้ง หรือการเข้าคลาสโยคะ การดื่มน้ำมากๆ และการอาบน้ำเย็นจะช่วยปรับสมดุลธาตุไฟในร่างกายได้ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคที่อันตรายที่สุดสำหรับท่านในวันนี้คือ ความใจร้อนและขาดความยั้งคิด ท่านมีแนวโน้มที่จะลงมือก่อนคิด ซึ่งอาจนำไปสู่ความผิดพลาดที่แก้ไขได้ยาก การตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปโดยไม่พิจารณาข้อมูลให้รอบด้าน หรือการพูดจาโดยไม่ไตร่ตรองถึงผลกระทบต่อจิตใจของผู้อื่น คือดาบกับที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้ พลังของท่านเปรียบเสมือนไฟ หากใช้อย่างถูกวิธี ก็จะให้แสงสว่างและความอบอุ่น แต่หากปล่อยให้ลุกลามโดยขาดการควบคุม ก็จะเผาไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงตัวท่านเอง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านการงาน นับ 1-10 ในใจ ก่อนที่จะพูดหรือแสดงความคิดเห็นที่อาจมีความรุนแรง ให้หยุดและนับ 1-10 ในใจอย่างช้าๆ เพื่อให้มีเวลาไตร่ตรองและเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมมากขึ้น เปลี่ยนศัตรูเป็นพันธมิตร หากมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน แทนที่จะมุ่งเอาชนะ ให้ลองหาจุดร่วมและเสนอแนวทางที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย Win-Win Solution การทำเช่นนี้จะเปลี่ยนพลังแห่งการต่อสู้ให้เป็นการสร้างสรรค์ ด้านการเงิน ปรึกษาผู้มีประสบการณ์ ก่อนตัดสินใจลงทุนหรือใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ในวันนี้ จงนำเรื่องนั้นไปปรึกษาผู้ที่ท่านไว้ใจและมีประสบการณ์มากกว่า ความคิดเห็นจากมุมมองภายนอก จะช่วยชะลอการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่นของท่านได้ เขียนข้อดีข้อเสียสำหรับการซื้อของชิ้นใหญ่ ให้ลองเขียนข้อดีและข้อเสียของการซื้อสิ่งนั้นลงบนกระดาษ การมองเห็นภาพรวมอย่างเป็นรูปธรรม จะช่วยให้ท่านตัดสินใจโดยใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ด้านความรัก วางแผนกิจกรรมที่สงบวันพระ ชวนคนรักทำกิจกรรมที่ส่งเสริมความสงบในวันพระ เช่น ไปทำบุญที่วัดด้วยกัน หรือชวนกันสวดมนต์ก่อนนอน เพื่อช่วยปรับสมดุลพลังงานที่ร้อนแรงของท่าน ฝึกการเป็นผู้ฟังที่ดี ตั้งใจฟังเมื่อคนรักพูดโดยไม่ขัดจังหวะ และพยายามทำความเข้าใจมุมมองของเขาอย่างแท้จริง การแสดงออกว่าท่านให้เกียรติและรับฟัง จะช่วยลดความตึงเครียดในความสัมพันธ์ได้อย่างมหาศาล